ตามอันดับที่สองพระรองของผลโหวตกันครับ แล้วก็เป็นมีมที่ได้ยินแทบจะในทุกวิดีโอตลกสนุกสนานสำหรับพวกท่าน แล้วก็แน่นอนครับก่อนรับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ยินดีต้อนรับนักศึกษาหน้าใหม่เข้าสู่คลาส ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขอที่จอดรถผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจได้เลย
ใหม่หมากฝรั่ง อาร์ จี บี ที่กินแล้วจะทำให้ระบบย่อยอาหารของคุณเป็น อาร์ จี บี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญป้องกันโรค เอฟ โฟร์ โอ ทู จากสารสกัดจาก Coffee True Wallet และ PromptPay ไม่ต้องกังวลกับโรคติดต่อจากไวรัสร้าย สั่งได้เลย สินค้าคุณภาพจากผู้ Subscribe และสมาชิกที่น่ารัก นี่คือวิธีการทำโฆษณาของกูในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออก็ดีเหมือนกันวะ Door Stuck นั้นเป็นวิดีโอบันทึกภาพของเกม Counter Strike หนึ่งจุดหก ที่ถูกบันทึกภาพ และอัปโหลดลงช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Kinetic ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันเจ็ด วิดีโอความยาว สามสิบสี่ วินาทีเป็นภาพของตัวเขาเองที่กำลังมีความสุขกับเพื่อนร่วมทีมในเซิร์ฟเวอร์หลักของ อี เอส อี เอ หรือ eSport Entertainment Associate League ในแผนที่ของ ซี พี แอล underscore Mew ขณะที่เพื่อนของเขา I am Back กำลังร้องเพลง Drop Like It Hot ของ Snoop Dogg ในระหว่างนั้น Kinetic ก็เอามีดมาไล่ฟันหลังเพื่อนของเขาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเพื่อนของเขาไปติดประตูที่กำลังจะปิด I am back เพื่อนที่อยู่ตรงหน้าเริ่มสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างที่ทำให้เขาเคลื่อนที่ไม่ได้ ก้าวแรกติดไปไหนไม่ได้ ก้าวต่อไปเห็นศัตรูอยู่ตรงหน้า แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เขาก็เลยแหกปากโวยวายให้ Kinetic นั้นถอยออกมาหน่อย เดี๋ยวโดนศัตรูเก็บ แต่จะถอยลงมาเลยครับ นี่คือคอนเทนต์ชัดๆเลย เมื่อตำแหน่งของทั้งสองติดแงกอยู่ตรงนั้นก็ตายสิครับ
The Phantom, exterior like fish eggs, interior like suicide wrist rags. I could exercise you, this could be your phys ed. Cheat on your man, homie. Ah, I try to sneak through the door, man. Can't make it, can't make it, the shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck! Please! I beg you! We're dead! You're a genuine dick sucker!
ด้วยความบันเทิงที่เกิดขึ้นขนาดเพื่อนร่วมทีมยังอยากจะเพิ่มเพื่อนคนนั้นเข้าไปเลย วิดีโอของ Kinetic ก็หยุดความสนุกไว้เพียงช่วงเวลานั้นและก็เงียบหายไปตามกาลเวลา ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด ในเว็บไซต์ Reddit กระทู้ r slash casuallyama หรือ casuallyama หรือ ama แล้วแล้วแล้วแต่จะอ่านนะครับ หรือกระทู้สอบถามที่มีความเป็นกันเอง Kinetic ได้ไปปรากฏในกระทู้นั้นและบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยเขาแนบแค่ว่าไอคนที่เขาไปยุ่งด้วยนั้นเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้ว เลยอยากจะแกล้งมันสักหน่อย และการแหกปากร้องเพลงเลยกลายเป็นปัจจัยหลักในการก่อเหตุลงมือครั้งนี้ และเมื่อมีการสืบถึงที่มาของ Kinetic คราวนี้เป็นเวลาของการตามหาชายผู้โชคร้ายในวิดีโอต่อไป ชาวเน็ตปะติดปะต่อน้ำเสียงและชื่อ ไอ ดี จนได้ทราบว่านั่นคือจอร์แดนโรบินสันหรือ เจ อาร์ บี เอส เอ็น ผู้เล่นที่ยังคงวนเวียนในเว็บไซต์ อี เอส อี เอ และเกม Counter-Strike หนึ่งจุดหก เวลาผ่านไป Kinetic ไม่รู้หรอกว่าได้สร้างอะไรที่งดงามสำหรับมนุษยชาติไว้ ตลอดตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันเก้า การแหกปากกรีดร้องว่าติดประตูของ I am Back กลายเป็นสีสันของอินเทอร์เน็ต ทั้งผ่านการตัดต่อและหยิบเสียงของ I am Back มาใช้งาน
Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck! Please! Door stuck! Please! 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 Stuck! Stuck!
แน่นอนว่าเสียงร้องของเขาก็เป็นที่รู้จักในชุมชนของผู้เล่น Counter-Strike ทุกเวอร์ชัน บ้างก็พยายามที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ content creator เกี่ยวกับเกม เอฟ พี เอส ที่ไม่จำกัดแค่เพียงเกมที่มาจาก Source Engine ล้วนร้องอ๋อทันที จากนั้นก็เงียบหายไปสักพักหนึ่งและกลับมาบูมอีกทีในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ในช่วงที่ เอฟ พี เอส มากมายกลับมาเป็นที่นิยม เสียงของ I am Back ก้องกังวานข้ามจนมาถึงเวลานี้ DeSinc ผู้เชี่ยวชาญในการเล่นเกม Half-Life Counter-Strike แถมยังเป็นคนที่คอยหาจุดบกพร่องของเกมได้ตลอดที่สำคัญ B-Hop เก่งมากเลยครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หยิบเอาเสียงของวิดีโอนี้มาล้อเลียน
I could exercise you. This could be your phys ed. Cheat on your man, homie. Ah, I try to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck! Please!
Freddie Twenty ก็ทำแอนิเมชันที่ทุ่มเทให้กับเหตุการณ์นี้โดยตรง
The Phantom, exterior like fish eggs, interior like suicide wrist rags. I could exercise you. This could be your phys ed. Cheat on your man, homie. Ah, I try to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck! Please! I beg you! We're dead! You're a genuine dick sucker!
และไม่น่าเชื่อที่ดาร์ธเวเดอร์เอง ก็ใช้ทริคนี้เหมือนกัน
Exterior like fish eggs, interior like suicide wrist rags. I could exercise you. This could be your phys ed. Cheat on your man, homie. Ah, I try to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck! Please! I beg you! We're dead! You're a genuine dick sucker!
เสียงนี้มักจะเป็นวัตถุดิบมีมชั้นดีให้กับการตัดต่อวิดีโอต่อไป และที่สนุกกว่านั้นคือ Kinetic รับรู้ถึงความเป็นที่นิยมของมัน ในช่วงปี สองพันสิบแปด เขาได้ทำวิดีโอครบรอบ สิบ ปีของปรากฏการณ์ของมัน
Exterior like fish eggs, interior like suicide wrist rags. Exercise you. This could I beg you! Cheat.
ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า ในกระทู้ r slash global offensive ผู้ใช้ Hoxton ได้ผลิตสติกเกอร์เป็นตัวละครที่ติดอยู่ตรงประตู พร้อมกับคำว่า Door Stuck และ Val เห็น Val ก็ชอบใจ และจับมันใส่ในแคปซูลของ ซี เอส ยี่สิบ แคปซูลสติกเกอร์ในระดับความหายาก rare และไม่นานมานี้ผู้ใช้ YouTube ที่ชื่อว่า Two Kick Phillips ได้เอาวิดีโอของ Kinetic มา rescale และเพิ่มความละเอียดเป็น สี่ เค และรอบภาพ หกสิบ เอฟ พี เอส วิดีโอนี้ถูกอัปโหลดในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ในช่วงเวลาที่มนุษยชาติได้ใช้เวลาไปกับอินเทอร์เน็ต มากพอที่จะค้นพบปรากฏการณ์หลาย ๆ อย่างที่เคยเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ต เออและอย่าลืมเรือติดคลองด้วยนะครับ ในปัจจุบันนี้ Kinetic เองกลับมาทำวิดีโอลงให้กับช่องของเขาอย่างสม่ำเสมอ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลง และบางทีก็เล่นเกมประปรายบ้าง ส่วนเจ้าคนติดประตูหรือจอร์แดนโรบินสันเองก็ยังคงเป็นผู้เล่น ซี เอส หนึ่งจุดหก และวนเวียนเข้าออกกระทู้ของ อี เอส อี เอ อยู่บ่อยครั้ง และในปี สองพันสิบเก้า เขาเองก็ได้เปิดบัญชี Twitch Live Stream อยู่ที่นั่น เขาเล่นเกม Valorant เป็นส่วนใหญ่ ในสังคมของผู้เล่น Counter Strike นั้นก็มีกลุ่มคนที่พยายามจะตามหาไฟล์ replay ใน เอช แอล ที วี แต่ทำไงได้ครับมันผ่านมาไม่รู้กี่ปีแล้ว และที่สำคัญในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เซิร์ฟเวอร์ของ อี เอส อี เอ ในส่วนของ Counter Strike หนึ่งจุดหก ก็ปิดตัวลงไปแล้วด้วย เสียดายเสียดายจะทำไงได้ครับ เหลือเป็นเพียงความทรงจำอันแสนสนุกของชาว Counter Strike และมรดกที่ยังอยู่จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดรcalldamannyผู้เชี่ยวชาญด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ ขอบพระคุณสำหรับ สามหมื่น Subscribe ที่ Gamer Insight ด้วยครับ ขอบคุณครับ สามหมื่นหกพัน เออ นั่นแหละ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นห้า สามหมื่นหก สามหมื่นเจ็ด นั่นแหละครับ น่ารักทุกคนเลย